ในช่วงวันเสาร์แล้วกันตอนตอนสักหลังจาก Big Morning Talk แล้วเนี่ยมันก็จะมี ข่าวเรื่องของ Investor ต่างๆนะที่เรียกร้องให้รัฐบาลนะสหรัฐเข้ามารีบควบคุมเอ่อ Silicon Valley Bank ทันทีนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาฝากเงินไว้แล้วก็กำลังจะถอนเงินไม่ได้ และอย่างที่ผมบอกนะครับสิ่งที่มีปัญหาที่สุดก็คือ payroll คือเงินเดือน วันนี้ปาเข้าไปวันที่ สิบสาม แล้วนะครับอีกไม่นานเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเดือนคนงาน บริษัทที่ฝากเงินไว้ในธนาคารถูกไหมแล้วอยู่ๆธนาคารเจ๊งแล้วบอกว่า เฮ้ย เออกูเจ๊งอ่ะ <laughs> คือกูไม่มีตังค์นะก็คือถอนเงินไม่ได้เพราะถอนเงินไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับบริษัทต้องเป็นห่วงแล้วล่ะเพราะว่าเฮ้ยถ้ายิ่งเป็นเงินส่วนใหญ่ของบริษัทอยู่ด้านในเนี่ยบริษัทจะไม่มีตังค์จ่ายเงินเดือนพนักงานเดือนนี้นะการไม่มีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเงินเดือนจ่ายพนักงานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะถูกไหมพนักงานไม่ได้เงินเดือนนี้เรื่องโคตรใหญ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องที่ aware มากๆเลยถึงขั้นเอ่อเฟดเองเนี่ยต้องรีบจัดประชุมด่วนเพื่อจะคุยเรื่องนี้เลยนะทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันล้มลุกลามไปเป็นโดมิโนต่อไปนะครับก็การเรียกร้องอ่ะได้ผลนะฮะก็รัฐบาลทุกคนก็วุ่นวายหมดถึงขั้นเจเน็ตเยเลนออกมาพูดกลาง weekend เลยนะ weekend ปกติเจเน็ตเยเลนจะมาพูดทำไมนะครับก็ปรากฏว่าวันเสาร์ก็ออกมาพูดนะฮะพูดดึกๆด้วยนะ เอ่อดึกๆที่อเมริกาแต่ว่าเป็นประมาณช่วงกลางวันเอ่อที่ละที่ไทยนะช่วงเช้า อ่าขอบคุณคุณอิทธิพรนะครับแล้วขอบคุณคุณนนนนนะครับสำหรับ Super Chat นะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการเรียกร้องแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ยู เอส ก็มีการประชุมกันถูกไหมเอ่อเป็นการประชุมนอกรอบนะถึงแม้จะไม่ใช่การประชุมแบบ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่บอกเฟดประชุมอันนั้นเป็นทางการนะวันวันจันทร์เนี่ยคือวันวันนี้แหละนะฮะตอนสองทุ่มเนี่ยอันนี้ประชุมแบบทางการเลยนะแต่ผมเชื่อว่าเขาคุยกันนอกรอบกันแล้วนะเขามีการคุยกันเรื่องของ backstop deposit นะครับคือการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าไปหนุนหลังนะ backstop backstop ก็คือไปหนุนหลังเงินฝากทั้งหลายนะเพื่อไม่ให้ bank fail if more bank fail นี่ครับย้ำนะ if more bank fail หมายความว่าถ้ามี fail ถ้ามีแบงก์อื่น fail อีกหรือตกอีกนะฮะแตกอีกก็จะต้องไป ไปช่วยนะครับแต่การไปช่วยเนี่ยอันนี้ดูน่าสนใจคือ discuss fund fund ในที่นี้คืออะไรครับกองทุนนะฮะ กองทุนไปอุดหนุนหากมีธนาคารล้มอีกอ่าแปลตรงๆ ยู เอส กำลังคิดว่าเราจะต้องตั้งกองทุนไปอุดหนุนหากมีธนาคารล้มอีก คำถามคือการแก้ปัญหาแบบนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีแล้วหรือยัง ปลายเหตุไหมอืม ปลายเหตุไหมนะครับเหมือนอ่ะ เอ่อตั้งกองทุนมาหนึ่งกองทุน กันธนาคารล้มธนาคารจ๋าถ้าอยู่ล้มก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีกองทุนนี้นะไอ้เอ่อผู้นักลงทุนทั้งหลายสบายใจได้นะเดี๋ยว มีกองทุนอยู่จากรัฐบาลนะช่วยล้มอยู่ช่วยอุ้มอยู่นะครับทีนี้ มันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ออร์แกนิกอะสินะเอาเงินมาจากไหนแล้วก็ยิ่งทำให้ธนาคารเนี่ย รายต่างๆเนี่ยมีการบริหารจัดการที่เสี่ยงขึ้นนะอ้าวก็ก็มีกองทุนหนุนฉันก็ไม่ต้องกลัวล้มแล้วเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย เออฉันเป็นธนาคารนะธนาคารล้มไม่ได้นะแบงก์ชาตินะฮะเฟด Federal Reserve ไม่ปล่อยให้ฉันล้มหรอกถ้าปล่อยให้ฉันล้มเนี่ย เดี๋ยวมีผลกระทบเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเออ เฟดต้องเป็นยังไงต้องอุ้มนะงั้นธนาคารก็จะซิ่งขึ้นหรือเปล่านะจริงๆมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่เป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกัน นะครับแต่อ่ะไม่เป็นไรระยะสั้นเขาเหมือนเขาจะตั้งกองทุนเพื่อจะช่วยเหลือธนาคารต่างๆแล้วกันนะฮะซึ่งผมส่วนตัวก็ไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกกับการตั้งกองทุนอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วเงินมาจากไหนอ่ะก็ปินปินเอานะฮะ โอเคไปดูกันต่อนะครับเจาะเข้าไปในตัว Silicon Valley Bank นะ Silicon Valley Bank เนี่ยเอ่อ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะได้รับประกัน เอฟ ดี ไอ ซี Insurance หมายความว่าอะไรครับเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในฝากอยู่ใน เอ่อ SVB เนี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดสาม นะ เอ่อ are not insured นะครับคือไม่คือไม่ไม่ได้มีประกันเงินฝากเอาไว้ หมายความว่าเอ้ยหมายความว่าเวนนอนกอดควายอยู่ <laughs> หมายความว่า เอ่อ มันไม่ ก็คือคนได้ตังค์กลับอะได้แค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะเอางี้ดีกว่านะครับแล้วอีก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไม่ได้ตังค์นะง่ายๆเลยแค่นี้เองไม่ต้องตีความอะไรเยอะนะครับ เอ่ออันนี้คือรายงานนะครับคนที่จะได้กลับไปก็แดงๆเท่านั้นแต่ที่เหลือมันไม่ได้เลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เฟดจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะเพราะว่ามันเฟลหนักเกินไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงค่ำๆนะของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ downgrade นะพูดถึงการ downgrade บริษัทแม่ของ Silicon Valley Bank นะ downgrade credibility นะซึ่งก็เป็นอย่างนั้นแหละก็มันแย่นะเครดิตต่ำก็ต้องถูก downgrade กันต่อไป ranking อะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีปัญหานะครับวันอาทิตย์ครับเราไม่ค่อยเห็น คุณเจเน็ตเยเลนออกมาขยับเขยื้อนในวันอาทิตย์สักเท่าไหร่ปรากฏเมื่อวานวันอาทิตย์คุณเจเน็ตเยเลนออกมาพูดนะฮะบอกว่าเฮ้ย bank system remain resilient in wake of เอส วี บี failure นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงระบบการธนาคารเนี่ยก็ resilient resilient ก็คือมันเด้งกลับมาได้เสมอนะไม่ต้องห่วงเลยนะเอ่อ เอส วี บี fail เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับแน่นอนแหละเจเน็ตเยเลนก็คงสั่งเรียกประชุมทุกๆคนนะครับทั้ง Fed ทั้ง เอฟ ดี ไอ ซี ทั้ง โอ ซี ซี นะฮะก็หน่วยงานรัฐบาลนะจนนำพาไปถึง เหตุการณ์วันนี้นะที่ล่าสุดตอนนี้ประกาศว่าจะเข้า อุ้มเงิน เอ่อเงินฝากทั้งหมดนะไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวถ้าลิงก์กับเมื่อกี้ของ Coinbase นะครับก็เป็นการให้ความเชื่อมั่นแล้วกันว่าอย่างน้อย Coinbase จะได้ สามจุดสาม ล้านกลับคืนนะฮะ เอ่อทำให้ตอนนี้ก็กลับมา peg เหมือนเดิมปกตินะฮะแต่ว่าแน่นอนแหละมาในในเชิงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันจันทร์นะครับอ่ะต่อมาก็เริ่มมีเอ่อ regulator นะครับ unveil the plan นะครับ to assure deposit will get money after เอ่อ SVB นะครับก็อย่างที่บอกนะแผนต่อมาก็คือ regulator เนี่ยจะออกแผนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอุดหนุนนะเงินช่วยเหลือนะครับหลังจากที่ SVB มีปัญหานะครับเอ่อ regulator ก็จะเข้ามาควบคุมแล้วก็ไม่ปล่อยให้ล้มว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอืมต่อนะทีนี้อย่างที่เราคุยกันนะว่าเออพอเวลามีแบงค์หนึ่งล้มเนี่ยมันก็จะต้องมีแบงค์สองแบงค์สามนะครับเอ่อ ยู เอส government เองเนี่ยหรือ ยู เอส agency ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ไม่ประมาทนะเรื่องนี้อย่างที่เราคุยกันเขาก็ต้องไปดูหลังบ้านนะไปเรียกแบงค์ทุกแบงค์มาคุยกันเลยนี่คุณแบงค์ทั้งหลาย มีใครเป็นอย่างนี้อีกไหมเนี่ย <laughs> คงถามมามีใครเป็นแบบนี้อีกไหมถ้ามีนะรีบมาคุยกันก่อนนะฮะยกมือขึ้นเลยเรามาคุยกันก่อนก่อนอย่าปล่อยจนมีปัญหานะพี่ปัญหาหนักแน่นะอะไรเงี้ยคาดโทษไว้นะปรากฏว่าคนที่ยกมือฮะ Signature Bank นะมีปัญหาพอ Signature Bank มีปัญหาผมเชื่อว่าก็คงมีการคุยกันเบื้องหลังกันอยู่พอสมควรนะครับจนกระทั่งนำไปสู่การเข้าควบคุมนะครับเอ่อ regulator close นะก็เป็น breaking news ไปเลยนะช่วงเอ่อประมาณอันเนี้ยถ้าทุนดูนะข่าวเนี้ย ซี เอ็น บี ซี ก็ตีพิมพ์ตอน หกโมงครึ่งที่ผ่านมาเองนะตอนนี้ก็นะผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็อัปเดตข่าวกันสุดๆเลยแล้วกัน regulator เนี่ยก็ breaking news ของทุกๆสำนักข่าวบอกว่าเข้าควบคุมแล้วนะครับควบคุม New York Signature Bank นะครับ citing เอ่อ systematic risk นะครับก็ยังก็ดูมีปัญหาหลังจากดูมีความเสี่ยงไม่รอให้ล้มนะไม่รอให้เป็นเหมือน SVB เข้าไปควบคุมเลยนะครับผมเชื่อว่าอาการน่าจะเป็นแบบเดียวกันแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปก็คือน่าจะเริ่มขาดสภาพคล่องแล้วนะครับขาดสภาพคล่องหรือปล่อยล้มก็จะเหนื่อยนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่องของ Signature Bank เพราะ Signature Bank เนี่ยเป็นอีกแบงค์ที่มีความเชื่อมโยงกับ Cryptocurrency อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล่นคริปโตต้องไปดูต่อนะเพราะว่า e-signature เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับใครอีกนะครับเหนื่อยนิดนึง Signature เนี่ยได้ข่าวว่าเกี่ยวกับ Coinbase นะฮะอืมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยอ่านข่าวอยู่ Signature นี่เกี่ยวกับ Coinbase นะครับเกี่ยวกับ Circle เกี่ยวกับ ยู เอส ดี ซี อีกด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ยู เอส government เข้าไปแล้วนะครับมันก็คงจะมีความเสียหายน้อยมั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของวิธีแก้หนทางแก้แล้วก็สิ่งที่อเมริกาจะต้องเผชิญนะครับหลังจากที่ใช้ทางแก้แบบนี้แล้วกันนะ อ่ะไปเล่าเรื่องรุกุก่อนรุกุรุกุรุกุเนี่ยอย่างรุกุเนี่ยเนี่ยก็มีการฝากเงินไว้ในธนาคารนะ Silicon Valley Bank เช่นเดียวกันนะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงิน Cash Reserve ทั้งหมดเนี่ยเขาฝากไว้ที่เอ่อ SVB นั่นเองนะครับถามว่าบริษัทยังอยู่ได้ไหมยังอยู่ได้เพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่อยู่ที่อื่นนะอยู่แบงก์อื่นว่างั้นเถอะ ก็ธนาคารก็ไอ้ไอ้ตัวโรกุเองเนี่ยก็ออกมายอมรับนะบอกว่าเออก็ยังอยู่ได้นะครับด้วยเงิน reserve ที่เหลือเนี่ยสามารถอยู่ได้อีกสิบสองเดือนนะครับเพื่อไม่ให้หุ้นตัวเองตกไปมากกว่านี้นะก็ต้องบอกแบบนั้นนะเพื่อให้มัน <coughs> ดูดีนะครับแต่ว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐบาลก็ต้องเร่งแก้นะเออดูซิว่าจะแก้ยังไงนะอืม ประมาณนั้นก็จะมีบริษัทแบบโรกุเนี่ยสตาร์ทอัพหลังเนี่ยมีปัญหาตามมาอยู่เรื่อยๆนะครับ Silicon Valley Bank นะครับอันนี้น่าสนใจอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตอนวัน วันศุกร์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคดี อาญาหรือเปล่านะบางคนเรียกเป็นคดีอาญาได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเรื่องของการที่ ซี อี โอ เนี่ยรู้ข่าวก่อน รู้ข่าวก่อนว่าเฮ้ย Silicon Valley เอ่อ Silicon Valley Bank เนี่ยจะล้มนะคือ ซี อี โอ ตัวเองเนี่ยตัวเองถือหุ้นของ Silicon Valley Bank ด้วยนะหลังจากที่รู้ว่ามันจะล้มก่อน cash out ครับ <coughs> ขายหุ้นทิ้ง ก่อนใครเพื่อนเลยนะฮะ แล้วก็ทีม ซี อี โอ ทั้งหมดในแก๊งเนี่ยขายประมาณ สามจุดหก million of stock ต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เรียกเป็นคดีอาญาเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่ผู้บริหารอย่างนี้เรียกทุจริตนะฮะคุณรู้ว่าธนาคารหรือบริษัทที่คุณกำลังบริหารอยู่เนี่ย มันจะเจ๊ง มันจะประกาศล้มอะไรบางอย่างคุณและผู้บริหารเป็นทีมเลยเนี่ย cash out กันอุตลุดเลยนะครับแล้วก็มีรายงานว่าวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินไหลออกจาก บัญชีเงินฝากเนี่ยของ SVB เนี่ยเกือบโอ้อย่าให้เศษนะฮะ สี่หมื่น ล้านนะฮะ สี่หมื่น ล้านไหลออกนะฮะคือจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ สี่หมื่น ล้านไหลออกก่อนที่คุณจะประกาศมีปัญหาล้มเนี่ย พวกคุณข้างในรู้หมดเลยอ่ะ <coughs> พวกวงในคือรู้หมดเลยนะว่าจะมีปัญหาแล้ว cash out กันเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยมันมันใช่ไหมนะฮะ สี่หมื่น ล้านเนี่ยเอ่ออันนี้มีรายงานออกมานะครับว่าผู้บริหารทั้งหมดอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้นะ cash out กันเท่าอ่ะ cash out เงินฝากไม่พอยังขายหุ้นด้วยนะครับ เอ่อไล่ไปทีละคนนะครับ ซี อี โอ เอ่อขายหุ้นไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเอ่อ Council ขายไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอฟ โอ ขายไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซี เอ็ม โอ ขายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสังเกตไทม์ไลน์ที่ขายนะ ขายมาก่อนนะขายตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะแล้วขายในเวลาเดียวกันแบบใกล้ๆกันอะแบบ ทำให้มันเนียนๆค่อยๆออกค่อยๆออก ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะรู้ว่าเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นจุดที่แตกหัก ออกกันไปเยอะเลยนะฮะ ออกไปก่อน ผมไม่แน่ใจนะว่าอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ หน้าที่ที่ถูกต้องของแกรี่เกนสเลอร์คืออะไรรู้ไหม คือมาจัดการเรื่องนี้นะ ผมไม่เห็นแกรี่แบบทำอะไรเรื่องแบบนี้เลยนะฮะ มัวแต่อะไรก็ไม่รู้นะกับ อืม นั่นแหละ เพื่อนๆก็เห็นอยู่นะ มัวแต่อะไรไม่รู้กับ เอ่อ คริปโต stable coin กับ เอ่อ อะไรอะ ล่าสุดก็มี KuCoin อีกใช่ไหม วุ่นวายนะ เนี่ย อันเนี้ยที่คุณควรจะต้องทำนะ เพราะว่า มันผิดกฎนะ คุณก็ เอ่อ ผู้บริหารเนี่ยรู้ข่าวก่อนแล้วก็ cash out หุ้นแบบเนี้ย ไม่ มัน มัน มันผิดไหม ต้องไปดูนะ เผื่อๆมันจะเป็นคดีอาญาด้วยนะฮะ ก็รอดูแล้วกันว่าคุณแกรี่จะขยับไหมนะ ผมส่วนตัวก็อยากให้มันต้องทำอะไรบางอย่างบ้างนะ งั้นภาพที่เห็นนะ สรุปก็คือพวกผู้บริหารทั้งหลายเนี่ย พวกคุณน่าเกลียดมากนะ พวกคุณรู้ข่าวก่อนแล้วพวกคุณก็ cash out ออกกันกระจัดกระจายแบบเนี้ย มันถือว่าเป็นอะไรที่ทุเรศมาก <laughs> พูดกันแบบภาษาบ้านๆแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังคือแย่มากนะฮะ ก็ออกกันไปแหละพอสมควร รู้กันเป็นเดือนแล้วล่ะนะว่าจะแตก อืม จัดไป แล้วก็วันใกล้ๆเนี่ยก็ออกไปเป็น สี่หมื่น ล้านนะฮะ มัน เอ่อ ทิ้งคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย มาลุก ลุกช้าจ่ายรอบวงนะฮะ ไม่ต่างอะไรกับแชร์ลูกโซ่เลยนะ แบบนี้ <laughs> สรุปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อประมาณ สี่ นาทีที่แล้วเองนะครับ เอส วี บี Deposit Depositor will have access to all money Monday นะครับ อันนี้อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ จากทาง Bloomberg แล้วก็ทางกลต.สหรัฐเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าเข้ามาอุ้มนะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ทุกคนจะได้เงินคืนแน่นอน ส่วนจะอุ้มด้วยวิธีไหนนะครับ นอมินีหรือเปล่าหรืออย่างไรก็ตามเนี่ย ไม่ ไม่ห่วง แต่การประกาศครั้งนี้มันช่วยทำให้ตลาดเนี่ยมีภาพที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ พวก Tech Startup ทั้งหลาย คนที่มาฝากเงิน คุณได้เงินคืนครบแน่นอน all money นะครับ Fed announced new uh, emergency bank terms funding programs นะครับ และนอกจากนั้น Fed ตอนนี้ยังประกาศเรื่องของ เอ่อ กองทุนด้วยนะ กองทุนไว้อุดหนุนนะ หากจะมีใครล้มอีกก็จะใช้กองทุนนี้ในการจัดการนะครับ กองทุนนี้มาจากอะไรครับ พิมพ์ขึ้นมา <laughs> แล้วเฟดจะเอาตังค์จากไหนล่ะ เพื่อนๆก็รู้รู้อยู่นะครับ ก็พิมพ์ขึ้นมาอีกนะฮะ ภาพมันก็ไม่ต่างกับ คิว อี แหละตอนเนี้ยนะฮะ <laughs> ผมไม่รู้แล้วเว้ยปวดหัว อยากแก้เงินเฟ้อ จะแก้แก้แล้วก็พิมพ์พิมพ์ แก้แก้แล้วก็พิมพ์พิมพ์นะฮะ อ่ะ มาดูอันที่สามนะครับ New York take control of Signature Bank นะ ตอนนี้ก็นิวยอร์กเข้าไปจัดการนะครับ ควบคุม สิ่งต่างๆ ที่ต่างๆของ Signature Bank นะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอวันจันทร์นี้การเปิดเผยรายละเอียดนะครับ ว่าตัว Signature Bank เนี่ยมันไปแตกตรงไหน มันไปมีปัญหาอะไรอย่างไรนะครับ ตอนนี้รายละเอียดไม่รู้ แต่รู้ว่ามีปัญหาแน่นอนนะ ไม่งั้นเนี่ย นิวยอร์กไม่เข้าไปยุอุ้มหรอกนะครับ อืม เข้าไปหยุดหรอก Depositor เอ่อ to be made whole นะครับ ต้องเข้าไปควบคุมก่อนที่จะเกิดหลุมดำเกิดขึ้นนะครับ ยู เอส two year yields tumble นะครับโอ้โอเคก็ on slow ก็ไอ้บอนด์นะระยะสั้นนะที่เคยให้ไปสูงๆนะ inverted yield curve เนี่ยก็ดูเหมือนจะชะลอตัวลงแล้วกันนะครับชะลอตัวลงจากที่ทุกคนเริ่มคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือเปล่าหรือว่าขึ้นน้อยแล้วนะขึ้นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม นะแล้วก็อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือ ยู เอส stock future gain นะครับพอหลังจากที่พอภาพมันผ่อนคลายแบบนี้ใช่ไหมว่าเอ้ยการขึ้นดอกเบี้ยน้อยเดี๋ยวจะมีการอุดหนุนจะเติมเงินเข้ามาโน่นนี่นั่นภาพดีหมดเลยอะ ยู เอส stock ก็เด้งขึ้นไม่ต่างอะไรกับคริปโตที่ก็เด้งขึ้นนะครับเป็นภาพเขียวหมดนะงั้นอธิบายครบชัดเจนนะสำหรับภาพที่เกิดขึ้นหลายคนถามว่าเขียวเพราะอะไรก็แบบนี้แหละนะฮะแบบเนี้ยอืมคือภาพมันค่อนข้างจะผ่อนคลายไงพอผ่อนคลายแล้วก็ก็โอเค